สวัสดีครับ สวัสดีชาวรถบรรทุก สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะ ถอยมาไกลๆหน่อย วันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ ขายนะครับ คันนี้จะเป็น Isuzu นะครับ GXZ 320 แท้ๆเลย เป็น Isuzu GXZ 320 ปี 50 นะครับ ตัวนี้2เพลา ขับแบบ ลากแบบหนักๆ สบายนะครับ เดี๋ยวนี้คนก็เอาไปแต่ง ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้เฮียเขาเอามาจากเป็นรถร่วมของเรา ถ้าใครเคยดูคลิปสุริยาบรรทุกเก่าก็จะเป็นรถของน้าบึกนะ ที่แกเคย วิ่งงานร่วมกัน แต่ตอนนี้เฮียเอามาก็ มีการเก็บสีราวสีกระทะทำสีกันชนใส่สเกิร์ตใหม่เพราะว่าสเกิร์ตตัวนี้ตอนที่น้าบึกขับมันไม่มีแล้วมันแตกเนาะก็เก็บรายละเอียดหลายอย่างนะครับช่วงลงช่วงล่างลูกปงลูกปืนล้อเฮียเอามาเก็บหมดแล้วแต่ตอนที่น้าบึกเขาปล่อยหัวหางก็หางนะครับจะเป็นชัยพลเอาไปแล้วสามเผาตัวนี้ก็วันนี้พูดเฉพาะหัวนะตัวนี้เปิดอยู่ที่ราคา 850,000 นะถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ มาใต้คลิปเลยนะครับตัวนี้เป็น Isuzu นะครับ GXZ 320 เปิดไว้ที่ 850,000 เดี๋ยวผมพูดเรื่องไฟแนนซ์ให้ฟังเดี๋ยวก่อนดูรถก่อนนะรถมันดับไอสตาร์ทไม่ติดนะเดี๋ยวสตาร์ททิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวมันจอดไว้นาน นะด้านนอกก็จะประมาณนี้ตัวนี้เป็นเฮียเขาสร้างใหม่นะอาจจะ ไม่ถูกใจก็เอาไปสร้างใหม่ได้นะตัวนี้สร้างขึ้นใหม่ สองเพลาแท้นะครับสองเพลาแท้ ไม่ใช่275นะตัวนี้เป็น320นะครับ นี่สองเพลาแท้ ด้านท้ายก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับว่าไฟแนนซ์เขาให้ราคายังไงบ้างนะ รายละเอียดลึกๆผมไม่รู้นะตัวนี้ถังน้ำมัน370ลิตรนะครับ นี่คัสซีก็จะประมาณนี้เลย อันนี้เราขออนุญาตทางเฮียแล้วนะครับว่าจะถ่าย นี่เรามาด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมาซื้อที่นี่นะครับถ้าได้เข้ามาดูเองคุยกับเฮียเนี่ยอยากได้อะไรเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆนะเฮียเขาพอทำให้ได้ก็จัดการให้นะครับ แล้วแต่ตกลงกันเนาะ ดูข้างบนด้วยไหม นี่ข้างบนนะครับอู้แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เพลงไม่มีมีแต่แอร์ เกียร์ก็จะประมาณแบบนี้นะฮะ อีกรอบหนึ่ง กระจกเป็นไฟฟ้าเหรอโอ้เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ ด้านใน แค่นี้ก็พอแล้วด้านในดูแค่นี้ ข้างในก็จะไม่ค่อยมีแปลงเท่าไหร่ยังเดิมๆอยู่เลยนะ ขัดเงาสักหน่อยนะครับอันนี้รถจอดไว้นาน ประตูมันเป็นกระจกไฟฟ้า ที่กดอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง ขาย 850,000ชิบหายแล้วพี่ เดี๋ยวปิดคลิปก่อนแบตหมด <laughs> นี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาพูดเมื่อกี้จะมีคนมาดูใช่ไหมอ๋อนี่เขาเตรียมว่าจะมีคนมาดูนะครับแต่ก็ยังไม่มีใครจองนะถ้าใครสนใจก็รีบ ติดต่อเข้ามาหรือไม่ก็เข้ามาดูนะครับร้านเราอยู่แถวลาดกระบังนะหรือติดต่อทางผมก็ได้เดี๋ยวผมบอกทางให้เข้ามาดูตัวนี้เป็น Isuzu GX 320เมื่อกี้แบตหมดนะครับ ก็คือตัวไฟแนนซ์บางไฟแนนซ์นะครับที่ดันดีๆน่ะ เขาให้ยอดจัดคันนี้1 ล้านบาทนะมันเป็น Isuzu GXZ ปี6ปี50นะครับ เขาให้ยอดจัด1 ล้านบาทนะครับ บางอีกไฟแนนซ์หนึ่งเขาให้800,000ก็หมายความว่าเพื่อนๆก็จะต้องดาว50,000นะครับตัวนี้ก็เฮียเขาขาย 850,000 บาทนะครับเป็น Isuzu GXZ ปี50เนาะ320แรงม้านะอันนี้เขาน่าจะมาดูนะครับเขามาดูรถนะเขายกหัวดูเดี๋ยวเราไปถ่ายดูตอนเขายกหัวดูด้วย <coughs> ใครสนใจก็รีบคอมเมนต์มานะเราไม่มั่นใจนะว่าเขาดูแล้วเขาจะไปเลยเปล่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ฝากขายกันแล้วกันนะครับ สนใจก็รีบทักมามีคนมาดูแล้วนะเจอกันคลิปหน้านะครับสุริยาพสวัสดีครับ เอาไว้เป็นแนวทาง
ขายสบอยายอันนี้ คือจมดีดีใส่แต่ล่างถ้วย คนกำลังสีนอน อุตส่าห์ทำท่าป่วย ยังให้มันล้างถ้วยพ่อแท้นอคุณแม่
ตั้งแต่แม่อุ้มท้องครองเจ้า บ่เคยจมเว้าป้อนข้าวบ่